สวัสดีครับฟูจิครับ วันนี้มีผลวิจัยจากต่างประเทศมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วครับ ตัวสะกดสมองให้เราเลิกกินหวานไม่ได้ ในนี้เขาบอกว่าเป็นอาหารซุปเปอร์แปรรูปเคยได้ยินคำว่าอาหารแปรรูปไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วมันยิ่งกว่านั้นก็คือซุปเปอร์แปรรูปมันจะทำให้สมองพังแล้วเบรกไม่ได้ เลิกไม่ได้ ทั้งที่เรามีสติบอกฉันไม่อยากกินของหวาน กินของหวานไม่ดีสุขภาพ แต่เราก็เลิกไม่ได้ อยากกิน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 นั่นคือคุณกินอาหารซุปเปอร์แปรรูปครับและในผลวิจัยของมหาวิทยาลัยปารีสของฝรั่งเศสบอกว่าถ้าคุณกินอาหารซุปเปอร์แปรรูปทุกๆ 10%จะมีความเสี่ยงจากการเสียชีวิตมากขึ้นถึง 14%มากขึ้นถึง 14%ในนี้ก็เขียนอีกครับว่าในน้ำอัดลมไม่ถึง 1 แก้ว ก็จะมีซุปเปอร์อาหารแปรรูปประมาณ 10%แล้วครับถ้าจะพูดถึงแคลอรี่ก็คือประมาณ 60 ถึง 80 กิโลแคลอรี่ครับและถ้าพูดถึงการเสี่ยงถึงการเป็นมะเร็งครับก็คือการกินซุปเปอร์แปรรูป 32%ก็มีการเสี่ยงของการเป็นมะเร็งถึง 21%เลยครับนั่นก็หมายถึงว่าถ้ากินพวกน้ำอัดลมแก้วโตๆหรือ 2 แก้วก็เริ่มอันตรายแล้วครับและศูนย์วิจัยเกี่ยวกับสุขภาพของอเมริกาก็มีการเผยออกมาครับว่ามีการทดลองให้คนกินอาหารธรรมดากับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ให้คนกินอาหารซุปเปอร์แปรรูปปรากฏว่าเมื่อเทียบดูแล้วนะสองกลุ่มนะกลุ่มธรรมดากินแล้วบอกฉันกินมากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็คืออิ่มแล้วนะแต่สำหรับคนที่กินอาหารซุปเปอร์แปรรูปจะเกิดปัญหาคือฉันกินแล้วฉันไม่อิ่มฉันสามารถกินเพิ่มได้อีก 500 กิโลแคลอรี่นั่นหมายถึงถ้าคุณกินอาหารซุปเปอร์แปรรูปทุกวันโดยไม่รู้ตัวคุณจะกินมากกว่าคนอื่นแต่ละวันมากกว่าถึง 500 กิโลแคลอรี่โดยไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่อิ่มด้วยครับนั่นหมายถึงสมองคุณกำลังถูกควบคุมเรียบร้อยแล้วครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าในอาหารซุปเปอร์แปรรูปนั้นมีอะไรบ้างมีอยู่ 5 กลุ่มครับ1ครับก็คือในกลุ่มอาหารเช้านะอาหารเช้าที่คุณกินอยู่พวกขนมปังที่มีไส้ครับนั่นคือซุปเปอร์แปรรูปครับและในพวกซีเรียลก็ดูเฮ้ยมันเป็นอาหารที่ดีนะมีใยอาหารมีเขียนอย่างเงี้ยฮะแต่นั่นก็คือซุปเปอร์แปรรูปครับต้องระวังเพราะนั้นถ้าเราเป็นไปได้ให้เรากินข้าวขาวยังดีกว่าถ้ายิ่งดีก็คือการกินข้าวกล้องครับ2ครับก็คือกินน้ำผลไม้หรือน้ำผักที่อยู่ในกล่องครับที่เขียนว่ามีผักมีใยอาหารครบที่เป็นน้ำผักที่หวานๆนะฮะอยู่ในกล่องเนี่ยนะฮะนั่นคือตัวซุปเปอร์แปรรูปเพราะอะไรครับในนั้นจะมีน้ำตาลแล้วก็มีค่าปรับ pH นะไม่ให้เน่าไม่ให้บูดและใส่สีต่างหากครับทำให้เราอยากกินกินแล้วมันเลิกไม่ได้ครับ3ก็คือในกลุ่มขนมขบเคี้ยวพวกน้ำตาลที่เราเลิกไม่ได้ครับพวกไอศครีมก็ใช่ครับพวกช็อกโกแลตก็ใช่ครับแต่คุณเคยกินช็อกโกแลตแบบ 99% แบบมันฝาดมันเปรี้ยวจนกินไม่ไหวนั่นคือช็อกโกแลตของแท้ครับแต่ถ้าคุณกินช็อกโกแลตนะนั่นคือการใส่พวกอาหารแปรรูปทำให้เราเลิกไม่ได้นั่นไม่ใช่ช็อกโกแลต 100% เป็นช็อกโกแลตที่มีสารแปรรูปทำให้เลิกไม่ได้ครับพวกขนมขบเคี้ยวพวกคุกกี้นะครับที่คุณรู้สึกหวานๆมันๆฮะของหวานบวกของมันทำให้เลิกไม่ได้กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มสำหรับคนที่ยุ่งนะครับเกี่ยวกับนักกล้ามนะครับกินพวกโปรตีนต่างๆที่ใส่น้ำตาลครับทำให้เรากินแล้วมันอร่อยถ้าเป็นไปได้กินเนื้อกินอะไรที่เป็นธรรมชาติดีกว่าครับและพวกเครื่องดื่มชูพลังก็เหมือนกันนะกินแล้วฉันกระปรี้กระเปร่ารู้ไหมในนั้นมีแค่คาเฟอีนเฉยๆธรรมดาถ้าเรากินคาเฟอีนแล้วเนี่ยอยู่ในกาแฟก็ได้กาแฟก็มีคาเฟอีนแถมมีโพลีเฟนอลก็คือตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าเยอะเลยฮะถ้ากินพวก Energy Drink เครื่องดื่มชูพลังเนี่ยระวังครับมันคือซุปเปอร์แปรรูป และอีกอันนึงคือพวกโปรตีนบาร์รู้จักไหมครับโปรตีนบาร์คือเป็นแท่งๆแล้วกินแล้วกัดกึ๊บแล้วก็บอกว่าวันนี้ฉันยุ่งอยู่ไม่มีเวลากินข้าวกินอันเนี้ยถือว่าเป็นอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้วนั่นคือซุปเปอร์แปรรูปครับหลายคนเข้าใจผิดว่ากินแล้วเท่ากับอาหารเที่ยงหนึ่งมื้อไม่ใช่เลยครับมันคือซุปเปอร์แปรรูปพวกนี้เราไม่รู้ตัวแล้วก็กินไปกินไปกินไปนะครับทำให้เกิดโรคแล้วไม่พอกินแล้วเราเลิกไม่ได้ทำให้สมองเรายิ่งอยากกินครับบังคับสมองโดยถูกกฎหมายมันควบคุมสมองไปแล้วครับสำหรับคนที่ยุ่งนะก็คือพวกกึ่งสำเร็จรูปเหมือนกันนะเทน้ำร้อนทีเดียวนะแล้วสามารถกินได้เลยภายใน2นาที3นาทีนั่นก็คือพวกซุปเปอร์แปรรูปเช่นกันครับและแน่นอนอันที่5เกี่ยวกับน้ำหวานน้ำอัดลมครับมันจะมีน้ำตาลอย่างเยอะมากเลยครับแล้วมันเก็บไว้ได้นานเพราะฉะนั้นพวกนี้คืออันตรายครับซึ่งนะไม่ใช่ว่าควบคุมทำให้เราเลิกไม่ได้ไม่พอนะทำให้เราเสียชีวิตไวทำให้เราเป็นโรคแก่เหี่ยวย่นด้วยครับถ้าเราไม่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารซุปเปอร์แปรรูปทำให้เราป่วยทำให้เราเสียชีวิตเร็วแล้วเป็นโรคมะเร็งจำได้ไหมครับว่าถ้ากินเกิน 10 กรัมก็ถือว่าเริ่มอันตรายแล้วนะครับยิ่ง 30 กรัมยิ่งเสี่ยงเป็นมะเร็งเลยนะครับสำหรับคนที่กินอาหารซุปเปอร์แปรรูปเยอะๆนะจะทำให้สมองเราเนี่ยอยากกินของหวานอยากกินของหวานเพราะอะไรไหมครับเพราะในลำไส้เรามีจุลินทรีย์ร้ายอยู่ในลำไส้เราถ้ามีจุลินทรีย์ไม่ดีจุลินทรีย์ไม่ดีมันอยากกินของหวานอาหารของจุลินทรีย์ไม่ดีทำให้ก่อมะเร็งเนี่ยมันชอบกินของหวานมันจะควบคุมบอกสมองว่าเราอยากกินของหวานก็ทำให้สมองเราเนี่ยบังคับตัวเองไม่ได้วิธีนึงก็คือการนะฮะกินจุลินทรีย์ดีคนที่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงจะไม่ค่อยอยากกินของหวานครับการเติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปในร่างกายเราจะทำให้เราอยากกินของหวานน้อยลงหรือไม่อยากกินของหวานผมก็เลยนะฮะแนะนำก็คือว่าคำตอบก็คือนี่ครับนี่คือผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีจุลินทรีย์ที่มันไม่ถูกน้ำย่อยย่อยแล้วมันไปอยู่ในลำไส้เราได้ครับซึ่งมีจำนวนจุลินทรีย์หลายชนิดอยู่นี้มีจุลินทรีย์มากกว่า 100,000 ล้านตัวซึ่งเยอะมากๆครับยังไม่พอมีผักธรรมชาติอยู่อีก 24 ชนิดซึ่งตัวพวกนี้จะไปปราบจุลินทรีย์ร้ายซึ่งเป็นต้นตอของโรคต่างๆและเป็นต้นตอของการควบคุมสมองให้เราอยากกินของหวานและในนี้นะครับมันจะมีน้ำตาลโอลิโก้มันคือน้ำตาลธรรมชาติซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ดีเพิ่มขึ้นก็จะต่อสู้กับจุลินทรีย์ร้ายครับและถ้าเพื่อนสนใจให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับและ add มาแล้วก็เขียนว่านะครับสนใจจุลินทรีย์24 ผักครับ